คำศัพท์คำแรกในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า freundlich freundlich อันนี้นะคะก็จะเป็น adjective เนาะเหมือนกับคำในภาษาอังกฤษเลยก็คือ friendly friendly ที่แปลว่าเป็นมิตรเป็นกันเองนะคะ หรือจะแปลว่าใจดีก็ได้ freundlich มันแปลว่าเป็นมิตรเป็นกันเองหรือใจดีนะคะ มันก็เป็นคำ adjective เนาะแล้วก็คำ adjective เนี่ยนอกจากจะมากับ verb sein แล้วนะคะ ก็ยังสามารถเอาไปขยายคำนามได้ด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ Er ist immer sehr freundlich zu mir. Er ist ก็จะแปลว่าเขานะคะ เป็นเขาคือ immer sehr freundlich zu mir เขานะคะเป็นกันเองกับฉันเสมอเลย หรือเขาเนี่ยเป็นมิตรกับฉันมากๆเสมอเลย เห็นไหมคะคำ adjective freundlich มันก็จะมากับ verb sein เนาะ และนอกจากนั้นนะคะคำ adjective freundlich ก็ยังมากับคำบุพบท zu freundlich zu หลัง zu ก็เป็น dative เนาะ zu อะไรเอ่ย zu jemandem เพราะว่ามันเป็น dative นะคะ Er ist immer sehr freundlich zu mir ก็จะแปลได้ว่าเขาเนี่ยก็เป็นมิตร หรือเขาใจดี เขาเป็นกันเองกับฉันอย่างมากเสมอเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ freundlich zu mir นะคะ มันก็จะมาจาก freundlich zu jemandem แปลว่า มีความใจดีหรือมีความเป็นกันเองกับใครบางคนเนาะ หลัง zu ก็จะเป็น dative เสมอเลยนะคะ พอในระดับที่แบบระดับ B1 B2 นะคะ เราก็อาจจะเจอประโยคนี้ค่ะ Jemandem freundlich gesinnt sein ก็จะแปลว่าใจดีกับใครบางคนนะคะ หรือเป็นกันเองเป็นมิตรกับใครบางคน อย่างเช่นตัวอย่างเลยค่ะ Er ist mir freundlich gesinnt. Er ist mir freundlich gesinnt ก็จะแปลว่าเขาใจดีกับฉันนะ เขาเป็นมิตรหรือเขาเป็นกันเองกับฉันนะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ Mit freundlichen Grüßen mit freundlichen Grüßen ตรงนี้นะคะ เราจะเจอในจดหมายนะคะ หรือในอีเมลเนาะ เวลาที่เราเขียนจดหมายหรือเขียนอีเมล ตรงนี้ก็จะเป็นการแบบลงท้ายจดหมายนะคะ มันแปลว่า ขอแสดงความนับถือเหมือนกับในภาษาอังกฤษเลยค่ะ sincerely sincerely นะคะ ก็คือแบบอขอแสดงความนับถือนะ Mit freundlichen Grüßen อย่าลืมนะคะ จะใช้กับคนที่แบบเป็นทางการเนาะ จดหมายสมัครงาน จดหมายติดต่อราชการเนาะ และต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ Das ist sehr freundlich von Ihnen. Das ist นี่คือ นั่นคือ sehr freundlich เป็นความใจดี เป็นกันเอง เป็นมิตร von Ihnen ก็แปลว่าจากคุณนะคะ ของคุณ เนี่ยเป็นความใจดีของคุณอย่างมากเลยนะ หรืออันเนี้ยเป็นกันเองนะคะ เป็นความเป็นกันเอง หรือเป็นความเป็นมิตรอย่างมากเลยเนาะของคุณ หรือจะบอกว่า Das ist sehr freundlich von Ihnen. คุณเนี่ยใจดีจังเลย คุณเนี่ยเป็นกันเองเป็นมิตรจังเลยนะ หรือถ้าสมมติว่าเราสนิทกันหน่อยนะคะ เราก็จะเปลี่ยน von Ihnen เป็น von dir นะคะ ถ้าสนิทกันแล้วเนาะ ก็จะใช้แบบกันเอง ก็คือจะใช้ dir Das ist sehr freundlich von dir คือเธอเนี่ยใจดีจังเลย เธอเนี่ยเป็นมิตรจังเลย เป็นกันเองจังเลยนะคะ Das ist sehr freundlich von dir ก็เหมือนกับ That's very kind of you ก็คือแบบเหมือนกันเลย แบบใจดีจังเลย คุณใจดีจังเลยเนาะ คุณเป็นกันเองจังเลย และถ้าใครเรียนในเรื่องของ Konjunktiv 2 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการขอร้องแบบอย่างสุภาพเนาะ Wären Sie so freundlich, mir zu helfen? Wären Sie so freundlich, mir zu helfen? ก็จะแปลว่า อุ้ยคุณน่าจะใจดีนะคะ ในการจะช่วยเหลือฉัน หรือแบบคุณจะเป็นไรไหมนะคะ จะเป็นไรไหมคะ ในการจะช่วยเหลือฉัน หรือจะแบบคุณสามารถช่วยเหลือฉันได้ไหมคะนะคะ มันก็เป็นการขอร้องอย่างสุภาพมากๆเลยนะคะ Wären Sie so freundlich, mir zu helfen? โอเคค่ะ และนอกจากนี้นะคะคำ adjective เนี่ยมันยังสามารถเอาไปไว้หน้าคำนามได้ด้วยเนาะ ถ้าเราจะบอกว่าอากาศดี อากาศเป็นมิตรนะคะ อากาศดี โอ้ยอากาศเป็นมิตรต่อสุขภาพต่อร่างกายนะคะ ก็จะเป็น freundliches Wetter เนื่องมาจากว่ามันเป็น das Wetter นะคะ มันเป็นคำนามเพศอะไรเอ่ย เพศกลาง das Wetter เพราะฉะนั้นนะคะคำ adjective ตรงนี้ก็จะต้องผันแบบคำนามเพศอะไร เพศกลางด้วยนะคะ freundliches Wetter ก็จะมีความหมายนะคะ ist gleich gutes Wetter gutes Wetter ก็แปลว่าอากาศดี คำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือ frisch frisch แปลว่าสด สดใหม่ หรือสดชื่น frisch แปลว่าสด สดใหม่ หรือสดชื่น มันจะเป็นคำ adjective อีกแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ Das Brot ist noch ganz frisch.
Das Brot ก็แปลว่าขนมปังนะคะ ist frisch ก็แปลว่ายังสดใหม่อยู่เลย noch ก็แปลว่ายังคงเนาะ ganz ก็มีความหมายว่า sehr นะคะ แปลว่ามากๆ Das Brot ist noch ganz frisch ขนมปังอันเนี้ยยังสดใหม่มากๆอยู่เลยนะ Ich habe es gerade gekauft. Ich habe es gerade gekauft. ฉันเพิ่งซื้อมันเอง ฉันเพิ่งซื้อมันมาเอง es ตรงนี้นะคะ es ตรงนี้ก็จะเป็นคำสรรพนามแทน das Brot เพราะว่า das Brot มันเป็นคำนามเพศกลางนะคะ เราก็สามารถใช้ es เนี่ยแทนได้เพื่อที่จะไม่ต้องพูด das Brot ซ้ำหลาย ๆ ครั้งเนาะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Ich hole frische Brötchen vom Bäcker. Ich hole frische Brötchen vom Bäcker. ฉันนะคะก็จะไปเอาจะไปรับ hole ก็มาจากคำกริยา holen นะคะ ที่แปลว่าไปเอาไปรับ frische Brötchen ขนมปังใหม่ๆ ขนมปังสดๆ นะคะ vom Bäcker จากคนทำขนมปัง ตัวอย่างต่อไปค่ะ Ich esse frisch gebackenen Kuchen. Ich esse ฉันกิน ฉันจะกิน frisch gebackenen Kuchen ฉันกินเค้กที่สดใหม่ ฉันจะกินเค้กที่อบสดใหม่นะคะ ที่อบใหม่ๆ frisch gebackenen Kuchen ก็แปลว่าไอ้เค้กที่มันแบบอบใหม่ๆนะคะ เพิ่งจะอบเสร็จใหม่ๆเลยเนาะ เราเอาคำ adjective เนี่ยมาขยายคำนามได้ด้วยนะคะ หรือขยายกลุ่มคำนามตรงนี้เนาะ gebackenen Kuchen แปลว่าเค้กที่มันอบแล้วนะคะ อบแล้วพอมาผสมกับ frisch gebackenen Kuchen ก็แปลว่าเค้กที่เพิ่งจะอบสดใหม่ๆนะคะ หรือนะคะเราสามารถเขียนติดกันได้เลยนะคะ กลายเป็น frisch gebackenen Kuchen. Ich esse frisch gebackenen Kuchen. ฉันจะกินเค้กที่เพิ่งอบสดใหม่ หรือถ้าสมมติมันเป็นในอดีตมาแล้วนะคะ Ich habe frisch gebackenen Kuchen gegessen. Ich habe frisch gebackenen Kuchen gegessen. ฉันได้กินเค้กที่เพิ่งอบมาใหม่ๆเลย ตัวอย่างต่อไปนะคะ Ich kaufe frische Milch. Ich kaufe frische Milch ก็จะแปลว่า ฉันซื้อนมสดใหม่ ฉันซื้อนมสดนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ Das Fleisch ist nicht ganz frisch. Das Fleisch ist nicht mehr ganz frisch. เนื้อสัตว์นะคะ Das Fleisch ist nicht mehr ganz frisch. เนื้อสัตว์เนี่ย มันก็ไม่สดใหม่อีกต่อไปแล้ว เราเปลี่ยนเป็นผักบ้างนะคะ Das Gemüse ist nicht mehr ganz frisch. ผักก็ไม่สดใหม่อีกต่อไปแล้ว ต่อไปนะคะ เป็นผลไม้บ้าง Das Obst ist nicht mehr ganz frisch. ผลไม้ไม่สดใหม่อีกต่อไปแล้ว ตัวอย่างต่อไปนะคะ Ich esse frisches Obst lieber als konserviertes. Ich esse frisches Obst ก็แปลว่าฉันชอบกินผลไม้สดๆนะคะ lieber als ตรงนี้นะคะ มันแปลว่าชอบมากกว่า ชอบมากกว่าอะไร konserviertes konserviertes แปลว่า มันแปลว่าผลไม้กระป๋องนะคะ แต่ว่าเราย่อเขียนสั้นๆเนาะ เราไม่เขียน Obst เราก็เลยเขียนแค่ konserviertes เนื่องมาจากว่าเราเขียน frisches Obst ไปแล้วนะคะ ข้างหน้า lieber als konserviertes ก็เข้าใจได้เลยว่ามันคือผลไม้กระป๋องนะคะ เราไม่ต้องเขียน Obst ซ้ำเป็นครั้งที่สองก็ได้เนาะ ถ้าสมมุติว่าคำนามมันเป็นตัวเดียวกันเนาะ ต่อไปนะคะ Ich ziehe mir mal ein frisches Hemd an. Ich ziehe mir mal ein frisches Hemd an. ฉันนะคะก็จะสวมใส่หรือจะแต่งตัวให้ตัวเองเนี่ยด้วย ein frisches Hemd ฉันก็จะสวมใส่นะคะเสื้อเชิ้ตอันใหม่ หรือเสื้อเชิ้ตตัวใหม่ หรือจะบอกว่าฉันแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตอันใหม่ ต่อไปนะคะเรามาดูการทำเป็นการเปรียบเทียบเนาะขั้นกว่าและขั้นสูงสุดกันดีกว่าเนาะก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ frisch frischer am frischesten. Frisch ก็แปลว่าสดสดใหม่ สดชื่นนะคะ frischer ก็แปลว่า สดกว่า สดใหม่กว่า สดชื่นกว่า และสุดท้ายนะคะ am frischesten am frischesten ตรงนี้นะคะ มันลงท้ายด้วย sch sch นะคะ มันก็เลยกลายเป็น esten ซึ่งการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ ปกติเนี่ยก็จะเป็นแค่ sten sten เราจำแค่ sten sten นะคะ S T A N แต่เนื่องด้วยว่าคำนี้ frisch มันลงท้ายด้วย sch มันก็เลยเป็น esten am frischesten นะคะ ก็แปลว่า สดใหม่ที่สุดนะคะ หรือสดชื่นที่สุด หรือถ้าสมมติว่าเราไปเจออากาศสดชื่นนะคะ มันก็จะเป็น frische Luft กลิ่นกาแฟหอมนะคะ หรือกลิ่นหอมกาแฟสดนะคะ ก็จะเป็น frisches Kaffee Aroma frisches Kaffee Aroma หรือ frischer Kaffee Duft frischer Kaffee Duft ก็จะแปลว่ากลิ่นหอมกาแฟ อันนี้นะคะก็จะเป็นประโยคที่แบบได้ยินจากในชีวิตประจำวันเนาะ อย่างเช่น เพิ่งออกมาจากมหาวิทยาลัยนะคะ มหาลัยเนาะ ก็จะเป็น frisch von der Uni kommen จะบอกว่าฉันเพิ่งออกมาจากมหาวิทยาลัยนะ Ich komme frisch von der Uni. Ich komme frisch von der Uni. ฉันเพิ่งจะออกมาจากมหาวิทยาลัยนะ หรือประโยคต่อไปนะคะ จะเป็น Sie ist wieder frisch und munter อันนี้คือได้ยินบ่อยๆมากเลยนะคะ แปลว่าเธอผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็กลับมาสดใส frisch ก็คือกลับมาสดใสสดชื่น und munter ก็แปลว่ามีชีวิตชีวานะคะ สดใสอีกครั้ง wieder ก็แปลว่าอีกครั้งเนาะ Sie ist wieder frisch und munter เธอผู้หญิงคนนี้ก็กลับมาสดชื่นนะคะ แล้วก็สดใสมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง และคำกริยาต่อไปนะคะ sich frisch machen sich frisch machen แปลว่าทำให้สดชื่นขึ้นนะคะทำให้สดชื่นขึ้น อย่างเช่นการอาบน้ำ การสระผม หรือจะเป็นการแต่งตัวก็ได้นะคะ sich frisch machen อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ฉันทำให้ตัวเองสดชื่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปทำให้ตัวเองสดชื่นก่อน ไปอาบน้ำก่อนนะคะ Ich mache mich frisch. Ich mache mich frisch. ฉันทำให้ตัวเองสดชื่นขึ้นนะคะ ฉันทำให้ตัวเองสดชื่นก่อนเนาะ Ich mache mich frisch มันจะต้องเป็น sich frisch machen ต้องมี reflexive ด้วยนะคะ เพราะว่าประธานเนี่ยสะท้อนตัวประธานเองว่าทำให้ตัวเองนะคะ สดชื่นขึ้นหรือแบบตื่นขึ้นนะคะ สดชื่นขึ้น Ich mache mich frisch ฉันทำให้ตัวเองเนี่ยสดชื่นขึ้นเนาะโดยการไปอาบน้ำสระผมนะคะ zum Beispiel คำศัพท์ต่อไปนะคะ คู่รักคู่ใหม่ คู่รักคู่ใหม่ก็คือ ein frisch verliebtes Pärchen ein frisch verliebtes Pärchen แปลว่าคู่รักคู่ใหม่นะคะ คู่จิ้น และถ้าจะบอกว่าวันนี้อากาศสดชื่นจังเลยนะคะ หรือว่าวันนี้สดชื่นจัง Es ist ziemlich frisch heute หรือ Es ist ziemlich frisch heute หรือ Heute ist es ziemlich frisch ก็ได้นะคะ แปลว่าวันนี้อากาศสดชื่นจังเลย เอ้ย วันนี้สดชื่นจังเลย ขอโทษค่ะ ไม่มีอากาศเนาะ วันนี้สดชื่นจังเลย อาจจะเป็นอากาศก็ได้ หรือวันนี้มีชีวิตชีวาก็ได้นะคะ